มันแข้งกับคนรู้สึกเฮา
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เฮาสิเอาแมงแคงเนาะ มาเบิ่งเพิ่นต่อยแมงแคงแน่ไป พี่ป้อม พี่ฟังนี่นะ ป้อมสองโตนี่นะ นี่ นี่บ่ถึงเนี่ย ได้ถึงเนี่ยตัวนี้ ดูนู่น นู่นเยอะเลย
นี่น่ะ อย่าง 45 น่ะ ของน้อยจะได้ กระจาด สองสัตว์อยู่ แต่มันน้อย
ใครอยู่บ้าน ให้เด่นเด่นเด่นมอง
ตาติดดอกอันนี้
อาตาอะ เอาหลานเนี่ย อาตาอะ เอาหลานนี่ หลาน
ถือว่าใหญ่เด้นี่
มันก็พอปลูกอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่า
เห็นบ่
เบ้ามันน้อย
เบ้ามันน้อย
มันบ่ถึงละมา ยาวโพดต่อหั่นน่ะตัวนั้น
พุ่นนะ
เออ หั่นเด้ พุ่นสองอันสองโตพุ่น
สามแยกแห้งขี้ลายแห้ง
ต้องเอามาไม่
ตรงสวนเขาเหมาเขาจูดไม้ท่อ
นี่คือ
อะไร
เลย เลย เลย
อะไร สอง
เด่น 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 อยู่มอมอนี่ นั่นแหละ สิเอาเสาตัวใดก่อนครู
อ่ะ ตกลงมา
แน่ ตก ตกแล้ว
อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว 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 เอาตอนนี้เบิ่งอีก เดี๋ยวป้อม ถึงดอกอันนี้ มันกึนเด้ ได้อยู่ดอกตัวนี้ สูงมาก ไปแล้วบ่ ได้แล้วบ่ นี่ มา
โตแล้ว
นาทีนี่คือได้แล้ว
ของแซ่บเอาไว้กิน
นี่ เห็นอยู่บ่ มันตกลงหันบ่ เออ ใกล้มือ
ลงมา ขนาดลงแท้ อ่ะ มาแล้ว
ได้อีกตัวแล้ว เด้อ
บ่ายมันให้นี่มันคือ
ไปแล้ว ไปแล้ว สอง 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 บินไปแล้ว ว้าย บินไปแล้ว อันนี้ต่อยแมงแคงอยู่บ้านเนาะ อยู่หน้าบ้านเลยเด้อ มีไก่ย่าง มีผลไม้ ผลไม้สวย ได้มาอีกตัวบ่
แล้ว
เบอร์เบอร์เบอร์ ดี มาให้ทั้งเบิ่งทั้งพี่น้องเบิ่งทั้งนี้ ตัวอีกตัวแล้วนี่เด้ นี่เด้ จับอยู่นี่เด้
ลอยมาพี่บ่
ลอยมาพี่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ <laughs> ไปแล้ว
ไม่ก็ได้
ไปแล้ว แมงแคงนี่
บ้านดงกับมื้อนี้กินข้าวเด้อหวยนี่มื้อนี้กินข้าวเด้อหวยนี่อยู่ค่ะ
ลงมาแล้วครับเลยดิ
บินแล้ว
ตกเลยบ่
ตกเลยได้ลักเลยหลังตูค่ะ ผู้เทิงผู้ด้านน่ะ อยู่ในยอดน่ะ นี่เดี๋ยวยอดนี่ก็มีเห็นยอดน่ะ เดยอดเดมาก็มาพี่พวนน่ะเทิงน่ะปุ๊ สูงจักหน่อย
โอ้ยถึงแล้ว
เทิง มาเทิงบ่
พูดบ่
เออฟังทั้งไปฟังทั้งนั้น สอดเข้าไปเลย
นี่บ่
เออยอดนั่นล่ะ
มันลงมาให้บ่
นั่นนี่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 สองสามบินแล้วบินแล้วตก
ตกสักที
มันบอกนี่ตกสอง
สอง
ไปเลย
ได้มาเพิ่มอีกแล้ว
นี่ใส่กันเลย
ข้าวมื้อนี้ป่นแมงแคง
ป่นแมงแคงมื้อนี้ ป่นแมงแคงกินกับดอกกระเจียว
บินไปแล้วคุณดูไม่นำไม่ทัน
มันตกเลยมันนั่นเลย สองสามสิไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วเน่จับกกตะกบเลย อะดิ อีกกกตะกบหมองนี่สั้นนี่
แข่งบ้านคุณ
ไหวคำหาเห็นไว้เสียได้อยู่แล้ว
เอาเพิ่มมา ที่หนึ่ง
นี่
จับมึงเลย
นี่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  สั้นนี่ เดินนี่แหละ ฮะดิฮะดิเห็นดิโตมัน ไป เห็นบ่ดิไตตีนิ่มๆอยู่น่ะ งานั่นน่ะ
อันนี้เห็นมันอยู่ โอ้ข้างใน
อืม
มีทันมาแล้ว
ไปอีกแล้ว
โอ้ยมาข่ามาใหม่นี่
อันนี้จับฝาบ้าน ได้แล้ว มาอีกแล้ว นี่ที่ได้เลย จับฝาบ้าน <laughs> หากินเหล่าบ้าน นี่เด้อ
เมื่อได้ละบัดนี้
ใส่เบิดเลยบ่ เทิงเด้สูงบ่ได้บ่ รอให้บิน หมดแล้ว ส่ำนี้ก็พอป่นแล้วมั้ง ป่นใส่ปลานี่ แล้วนี่แหละ แม่เห็นหลายนะ แม่นบ่ ดอกมัน นั่น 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 บินแล้ว บินแล้ว บินแล้ว
แน่ ลงมาสอง สาม
สอง สาม ตกข้าง
ติด ติด
ไป ไปแล้ว
ติด นาน
แล้วเพิ่นบอก แน่ โอ้ย เอาเห็ดแห้งโพด บ่รอด แน่ มา ได้แล้ว แล้วนั่นแหละ
เพิ่มมาอีก
แมงแคงก็หากินอยู่เลาะบ้านเนาะ เด้อ ตัวแมงแคง นี่เด้ต้นเพิ่นอยู่ นี่คือต้นแมงแคงอยู่ สองบ่ได้ลงหันคือสองคือสามนี่แหละ ยังบินปืบๆ อยู่บ่ ทั้งเทิงผู้ยังอยู่เลยป้อม ผู้ เป็นคู่เป็นคู่อยู่ทางเทิงผู้
ลงมานี่สองตัวไปเชิญเนาะ
เถื่อกับบตีงเด้อ อ่ะ มือแดงหมดละ ลูกหน่อยก็บินอีก เฮาก็สรุปยอดว่าพอป่นอยู่บ่พี่น้อง พอป่นเนาะ เย้ บายบาย บายบายก่อน ปิดคลิปก่อน บายบาย ลูกหมู บายบาย
มันสบายดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ